สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ครับ วันนี้ ก็มาอัปเดตดู โรงจอดรถของ ทีมงานโทหนึ่งนะครับ วันนี้ วันจันทร์ครับ วันนี้ ช่าง ช่างลางานครับวันนี้ครับ ช่าง ไม่ว่าง ก็ พามาชมครับ ตอนนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้โครงสร้างนะครับ ก็เหลือ ใส่จันทันนะครับนั่นจันทันบนเฉียงลงมานี่ครับ แม่พอทำเสร็จอย่างนี้ปุ๊บ มี เอฟ ซี แนะนำมานะครับว่า น่าจะ ใส่ตัวเหล็กตัวเนี้ย เหล็กยึดเนี่ย น่าจะเอาตัวนี้ เฉียงขึ้นไปชนกับนู่นนะครับเหล็ก รัดคอเสานะครับ ไปชนตรงนั้นเลย เพื่อจะให้เหล็กนี้เป็นจันทันเป็นจันทันไปเลยนะครับในตัวเลย มันก็จะประหยัดเหล็ก ลงอีก เท่าไหร่ หนึ่ง สองสามสี่เนี่ย ประหยัดเหล็กทำจันทันไปอีกตั้งสี่ตัวครับ แม่ มันเสียดายจริงเลยเพราะว่าทำไปแล้ว ช้าเกินไปครับนี่ครับ ส่วนมากจะถ้าถ้าทำไปแล้วก็คือ จะมีอ่า เอฟ ซี บอกมาทีหลังก็มันเสร็จไปแล้วอ่ะ <laughs> มันแก้ไม่ได้เลยครับแบบเนี้ยมันมันก็มันก็ดีนะ มันก็เป็นข้อคิดที่ดีนะครับสำหรับ คนที่แนะนำมานะครับเพราะว่าอย่างน้อยก็ช่วยลดจันทันไปตั้งสี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ประหยัดเหล็กไปสี่เลยเนี่ย เอาตัวนี้เป็นจันทันเป็นจันทันไปในตัวเลยครับเนี่ยไอตัวที่ตัดตรงเนี่ย โอ้น่าเสียดายมากเลยเนาะอืม ผมผมดูรูปที่แกส่งมาให้เออมันก็ เออมันก็เข้าท่านะแทนที่จะเอาเหล็กตัวนี้ จับตรงนี้เนาะเฉียงขึ้นไปนู่น เฉียงไปจับนู่นเฉียงไปจับนู่นแต่ว่า มันก็จะ ไม่ได้ มันไม่ได้วางเหล็กตัวนี้บนเพจเต็มที่ไง มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันเนาะ ข้อดีคือถ้าได้ทำไปนู่นประหยัดจันทันแต่ว่า ความแข็งแรงในการจับกับแผ่นเพจตัวนี้อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ อ่า แต่มันก็สามารถทำได้ตัดเหล็กแผ่น ไปเสริมกับ ตัวตรงนั้นนะครับนั่นนะ ไอตัวที่ วางวางบนเพจตัวนั้นนะครับตัดเหล็กแผ่นเป็นสามเหลี่ยมก็ได้ครับ เอาก็ขอบคุณมากครับที่ แนะนำมานะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ได้ทำแบบนี้เสร็จไปแล้วก็ไม่เป็นไรอ่ะ ถือว่าเป็นความรู้เป็น แนวทางนะครับสำหรับคนอื่นๆที่อยากจะ ทำโรงจอดรถนะครับ อ่าก็ขอบคุณมากครับที่ ให้ข้อรู้ให้ข้อคิดนะครับให้ความรู้มา สรุปแล้วนี่ผมก็ต้องไปซื้อเหล็กมาเพื่อที่จะมาต่อเป็นจันทันนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งข้างนอกทางนี้ ตัวจันทันจะยื่นออกมาสองเมตรนะครับเนี่ยยื่นมาฝั่งนี้ สองเมตรนะครับส่วนไปข้างหน้านั้นไปยื่นไปหนึ่งเมตรนะครับ ยื่นไปหนึ่งเมตรเผื่ออนาคตอนาคตจะต่อ ต่อ เพิงไปข้างหน้า ช่างมาว่าต่อไปสักสามเมตรก็ได้ครับต่อเพิงไปข้างหน้านู่นนะครับ แต่ไม่ต้องมีเสานะครับข้างหน้าคือถักเหล็กแล้วก็ต่อไปสามเมตรเลย นะแต่ไม่ต้องใช้เหล็กหนาเหล็กใหญ่ขนาดนี้หรอก ใช้เหล็ก อ่าเหล็กกล่องก็ได้ครับ เหล็กกล่องสัก สองคูณหนึ่งครับถักแล้วก็ต่อยื่นไปข้างหน้าสามเมตรถ้าเราไปใส่เสาข้างหน้ามันจะเกะกะครับ อ่าหรือว่า อ่า เอฟ ซี คนไหนที่มีข้อคิดดีๆก็แนะนำได้นะครับ ฝั่งนี้ก็ยื่นออกมา อ่าสองเมตรครับนี่ ด้านข้างยื่นออกมาสองเมตร ถ้ายื่นมาเมตรเดียวไม่สวยอันนี้สองเมตร ก็ถือว่าพอดีนะ แต่ถ้าได้อีกสัก สักสามเมตรก็โอเคเลยอะแต่มันก็จะยาวเกินไปเนาะ โครงการนี้น่าจะหมดประมาณ อ่ามีสามแสนนะครับ เฉพาะเหล็กตัวนี้ที่ซื้อมานี่ก็ตกไป ตีไปเก้าหมื่นแล้วเนี่ยซื้อโครงสร้างเหล็กนี่มีเก้าหมื่นแล้ว ค่าแรงลุงชัยอะไรอีกก็ หมดไปแล้วแสนหนึ่งอ่ะก็เหลือสันไทย สันไทยแล้วก็ไปซื้อเหล็กเพิ่มอีก โอ้มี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 สามแสนอยู่ อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ยังดีนะครับซื้อเหล็กถักโครงสร้างนี้มาได้ถูกอยู่ กิโลละสิบหกบาทสามสิบ สตางค์นะครับอ่าเหล็กโครงสร้างนี้ที่ซื้อมา อืม ข้อคิดดีมากเลยครับใส่ ใส่ตัวเหล็กตัวนี้ยื่นไปชนตรงนู้น มันจะกลายเป็นจันทันในตัวเลยประหยัดไปตั้งสี่เส้นแล้ว ก็ ขอบคุณมากครับที่ แนะนำมาครับแต่ว่าก็ไม่ทันแล้วล่ะเพราะว่า ใส่เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับ ช่างบอกว่า ไม่โยกนะครับ ติดหมดแล้วไม่โยก แต่ก็ ยังประมาทกับลมไม่ได้นะครับ เพราะว่า แผ่นเพจตัวนี้ไม่หนามากครับ แผ่นเพจตัวนี้ไม่หนาครับ เดี๋ยวต้องลองดูครับ ต้องลอง อ่า มุงสันไทยอะไรเรียบร้อยก็ต้องรอดู ถ้า ดูไปแล้วมันไม่แข็งแรงเราก็จะต้อง เท เทปูนโอบเสาขึ้นมาอีกนะครับ เทปูนโอบเสานี้ขึ้น โอบแผ่นเพจเลยขึ้นมาสักสิบเซนเลยนะ โอบขึ้นมา วันนี้ก็หยุดงานครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ โครงสร้าง ตรงนี้ แมคโครขึ้นเทรลเลอร์ ถ้าระดับพื้นอยู่ณณณปัจจุบันตรงนี้นะ วัดจาก วัดจากตีนเสานี้ขึ้นไปสี่เมตรห้าสิบ ถึงเราจะใส่ ถึงเราจะใส่ดินเสมอ เสมอแผ่นเพจเนี่ย ยังไงก็ ไม่ชนตัวนั้นนะครับแมคโคร อยู่บนเทรลเลอร์ ขับเข้ามาก็ไม่ชนนะความสูงสี่เมตรห้าสิบไม่ชนครับ ประมาณนี้ก็ถือว่ากำลังกำลังสวยครับ ก็ กำลังพอดีนะครับ ทีนี้วันนี้ผมจะไปซื้อเหล็กกลมนะครับ ไปซื้อเหล็กกลม อ่าเหล็กแป๊บกลมสามนิ้ว ช่างสั่งมาสี่สิบตัว เนี่ยครับไอเหล็กตัวเนี้ยเพื่อที่จะเอามาเชื่อมเป็น จันทันนะครับมาเชื่อมประกบ นี่เชื่อมประกบแบบตัวนี้เลยครับ ตัวนี้คือจันทันนะครับ แต่แต่เหล็กตัวนี้หนามากครับค่อนข้างจะหนาเนี่ย ก็จะเชื่อมประกบแบบนี้เลย เป็นสองตัวนะครับประกบกันเนี่ย แต่ทีนี้เหล็กที่จะไปซื้อ วันนี้ ความหนาก็จะไม่ได้ขนาดนี้นะครับเนี่ยอันนี้หนามากเนี่ย โอ้โหหนักตึบเลย นี่หนาประมาณสามมิลอะ แต่ผมจะไปซื้อวันนี้ ผมจะซื้อแค่ ความหนาแค่ หนึ่งจุดแปด นะครับ เอาแค่ หนึ่งจุดแปด มาประกบกัน ก็จะไม่หนักเท่านี้นะครับ ก็จะใส่สลับครับตัวนี้ ใส่ตัวนี้ ห่างกันอ่าใส่ตัวนี้ห่างกันปุ๊บเหล็กตัวใหม่ก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ ใส่สลับกันเอาเพราะว่าเหล็กตัวนี้ค่อนข้างจะหนาแข็งแรงกว่า เหล็กที่จะไปซื้อวันนี้ก็ สี่สิบ เส้นราคาที่เช็คมาก็ อยู่เส้นละ หกร้อยเก้าสิบสี่ บาทนะครับ โอ้ น่าจะหมดอยู่ สองหมื่น น่าจะ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน ก็เหลือสันไทยครับ สันไทยช่างบอกว่าให้ใส่ ศูนย์จุดสาม แต่ผมว่ามัน มันก็หนาเอาเรื่องนะ หนาหนาเกินแล้วก็ เปลืองค่าใช้จ่าย เดี๋ยวผมจะลอง ดูก่อน ถามดูก่อนว่า เออจะเอาหนาเท่าไหร่ น่าจะเอา ศูนย์จุดสองห้า แล้วกัน เอ้า ใครมาวะ ช่างหรือเปล่าเนี่ย โอ้เซลมาวัดสันไทยหรือเปล่า ไปแล้วครับ อันนี้ผู้ช่วยครับผู้ช่วย เอาตังมาให้ ขอบคุณผู้ช่วยมากเลยครับ เอามาให้ถึงที่เลย ไป เดี๋ยวผมจะไปซื้อเหล็กก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม